สะระแหน่ของบ้านแม่ก้อยค่ะตอนนี้นะคะ ทั้งเหี่ยวแล้วก็โทรมมากค่ะเพื่อนๆจ๋าดูสิคะยอดสะระแหน่ของแม่ก้อยค่ะ หงิกกูดนะคะ หดเล็กนะคะ ใบไม่ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โหโทรมมากแบบนี้นะคะ สงสัยจะไม่ได้กินแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆต้นพริกต้นนี้ค่ะ ตอนแรกก็เขียวๆค่ะ แต่วันนี้ค่ะมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ ใบหดแล้วก็เล็กๆค่ะเพื่อนๆใบเหลืองใบจุดใบด่างชัดมากค่ะ ไม่สวยไม่เขียวนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรนะคะ แก้อาการพืชใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะ ให้กลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้ง เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
สูตรแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ ใบหงิกใบงอแบบง่ายๆนะคะ ขั้นแรกนะคะ เพื่อนๆค่ะเราก็มาดูนะคะ ใบไหนว่าเหลืองๆนะคะนี่ใบนี้เหลืองใบนี้จุดค่ะเพื่อนๆเราก็ตัดเลยค่ะเพื่อนๆใบเป็นจุดๆนะคะ ใบเป็นโรคค่ะ ตัดทิ้งได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ดูเลยค่ะ กิ่งไหนโทรมๆนะคะ กิ่งไหนที่ตายไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าตัดได้เลยนะ ต่อจากนั้นนะคะ เพื่อนๆขานี่ตะเกียบมาเลยค่ะ มีตะเกียบเก่าๆนะคะ ตะเกียบไม้นะคะ ที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะ เก็บไว้ได้เลยนะ แต่บ้านแม่ก้อย <laughs> มีตะเกียบพลาสติกเยอะนะคะ นี่ทำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเราจะมาใส่ปุ๋ยบำรุงเขาค่ะ ตะเกียบค่ะเพื่อนๆ เจาะไปอย่างนี้เลยค่ะ กระถางไหนที่เล็กๆอะค่ะเนี่ยเพื่อนๆเจาะไปอย่างนี้เลย สร้างโพรงอากาศให้กับต้นพริกต้นผักของเราค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ กดลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอ่ะแล้วก็แหวกแหวกหมุนๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเวลาเราให้ปุ๋ยให้จุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ปุ๋ยของเราจะสู่รากฝอยของต้นพริกพืชผักของเราค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องกลัวรากฝอยของต้นพืชของเราขาดนะคะเพื่อนๆ ทำอย่างนี้เลย เจาะไปอย่างนี้เลยค่ะ แก้ปัญหาดินแน่นนะคะ ให้ปุ๋ยต้นไม้ไปแล้วค่ะ ต้นไม้ของหนูทำไมยังโทรมๆอยู่คะแม่ก้อยเนี่ยทำอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยโอเค ถ้าเรา เจาะซ้ำไปแล้วนะคะ เนี่ยมีรูอย่างนี้เข้าง่ายๆ ใช่เลยค่ะเพื่อนๆอีกกระถางหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไม่มีตะเกียบนะคะ ใช้เป็นเศษไม้นะคะ เศษไม้ไผ่ได้นะคะ เพื่อนๆ คือต้นพืชผักของเราจะดีขึ้นมากๆค่ะ ให้ปุ๋ยไปแล้วรากฝอยของพืชนะคะ ได้รับสารอาหารค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยถางหนึ่งก็สี่ห้าหลุมค่ะเพื่อนๆเจาะลงไปเลย โอเคค่ะ มาที่ต้นสะระแหน่เลยค่ะเพื่อนจ๋าสะระแหน่โซมมากนะคะ กิ่งก้านยาวนะคะ ตัดเลยค่ะ อย่าให้สะระแหน่ยาวค่ะเพื่อนๆเขาโซมอ่ะ ตัดทิ้งเลย ตัดอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะแตกรากฝอยใหม่ค่ะเพื่อนๆตัดเลยนะคะ นี่ค่ะยอดไหนเหี่ยวๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆตัดเลย เพี้ยแป้งเขามากินค่ะเพื่อนๆ ตัดอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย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  ยอดมีมีกูกูใช่เลยค่ะเพื่อนๆ ใบไหนเน่านะคะ มีหนอนมากัดนะคะ ตัดเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะเหลืองๆตัดเลย นี่เลยค่ะ ยิ่งตัดจะยิ่งแตกค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆที่ปลูกสะระแหน่ลงดินนะคะพรวนดินเลยค่ะ ตัดยอดที่มีมดมีหนอนมีเพี้ยนะคะ มากวนนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราก็พรวนดินเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆหาไม้ไผ่มานะคะ เจาะเลยค่ะ ให้ลึกๆค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาราดรดปุ๋ยสูตรพิเศษค่ะเพื่อนๆสะระแหน่เขาชอบดินร่วนผสมทรายนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดินต้องระบายน้ำได้ดีค่ะ ดินอย่าแน่นค่ะเพื่อนๆเรามาพรวนดินนี่ก็จะช่วยต้นสะระแหน่ได้เยอะค่ะเพื่อนๆ อุปกรณ์ของเราค่ะก็มีนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ และก็น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้นะคะสามลิตรนะคะ เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆมีน้อยกว่านี้นะคะ หรือมีมากกว่าแม่ก้อยนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ น้ำซาวข้าวพร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตให้พืชได้เป็นอย่างดีนะคะเร่งการแตกรากฝอยของพืชได้เป็นอย่างดีค่ะ แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างสุดง่ายเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยค่ะใส่ลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเราสามารถราดรดต้นไม้พืชผักนะคะ ได้ทุกวันนะคะ หรืออย่างน้อยนะคะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ ทุกสามวันหรือสัปดาห์ละครั้งนะคะ ได้เช่นกันนะคะ อันดับต่อไปเลยค่ะ สิ่งนี้เลยค่ะ พืชเขียวมากนะคะ สดชื่นเสมอค่ะเคล็ดลับพืชเขียวไวเขียวทนเขียวนานนะคะ สดชื่นเสมอนะคะ ออกผลนะคะตึมเต็มต้นเลยค่ะ ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ ต้นไม้ของใครไม่งามนะคะ ไม่เขียวไม่สวยไม่ออกดอกเยอะเหมือนตอนที่หนูซื้อมาจากทางร้านเลยค่ะแม่ก้อย เราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะสองฝานะคะเพื่อนๆค่ะหนึ่ง สองตัวช่วยสำคัญประจำสวนเลยค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้เลย สูตรนี้นะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องหมักให้ยุ่งยากค่ะ เหมาะสำหรับนักปลูกมือใหม่มากๆเลยค่ะหนึ่งแก้วเลยค่ะหนึ่งแก้วนะคะ ต่อหนึ่งกระถางเลยค่ะ เร่งการติดดอกออกผลได้รวดเร็วทันใจค่ะ เร่งเขียวนะคะ พืชใบเขียวใบใหญ่ ใบหนาใบมันนะคะ ต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆแก้วนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดรดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆนี่มีตะเกียบก็มาปักลงดินแบบแม่ก้อยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเคล็ดลับนี้นะคะ พืชงามโตเร็วค่ะเพื่อนๆนี่ต้นพริกค่ะ สูงสักประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ หรือหนึ่งศอกนะคะแม่ก้อยก็จะตัดยอดพร้อมกันอย่างนี้นะคะ พอตัดยอดพร้อมกันปุ๊บนะคะ พืชก็จะโตนะคะ สูงแตกใบแตกยอดพร้อมกันอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เคล็ดลับพริกดกเต็มต้นเลยค่ะ ยิ่งตัดก็จะยิ่งแตกค่ะเพื่อนๆตัดยอดตัดกิ่งก้านอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะบำรุงกันตั้งแต่ระบบนะคะ รากลำต้นกิ่งก้านใบนะคะ เร่งเขียวนะคะ เร่งการแตกใบแตกยอดได้ดี ทำให้พืชของเรานะคะ แตกรากฝอยใหม่ค่ะ แตกรากฝอยใหม่ก็จะเกิดใบพืชใบใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆใบแตกยอดได้ดีค่ะเพื่อนๆเร่งเขียวทันใจจ้านี่ต้นกุมารทองเรียกทรัพย์ของแม่ก้อยค่ะ มีอาการใบเหลืองๆค่ะเพื่อนๆเราต้องช่วยเขาด่วนเลยค่ะเพื่อนๆแก้วนี้เลยจ้ะราดรดเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะกุหลาบที่บ้านค่ะแม่ก้อยกุหลาบไม่ออกดอกเลย ไม่เขียวค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยนะคะ ราดรดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆมะลิค่ะแม่ก้อยขา มะลิไม่ออกดอกไม่แตกใบแตกยอดแตกใบใหม่เลยค่ะแม่ก้อยขาแก้วนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งแก้วใหญ่นะคะต่อหนึ่งกระถางใหญ่แบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใบใหม่ยอดใหม่ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะติดดอกค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะคะ สะระแหน่เหลืองมากโทรมมากค่ะแม่ก้อยไม่ได้กินเลยค่ะสูตรนี้เลยนะคะเร่งการแตกใบแตกยอดกันแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เราเรียกว่าเป็นการทำสาวสะระแหน่ค่ะเพื่อนๆทำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสะระแหน่ของเพื่อนๆก็จะอายุยืนค่ะเพื่อนๆจ๋าได้กินนานๆค่ะเพื่อนๆจ๋า สะระแหน่ใบเขียวใบใหญ่นะคะใบไม่เล็กใบไม่หดค่ะเพื่อนๆ ผักชีฝรั่งค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งเขียวนะคะผักชีฝรั่งนี่ให้ปลูกไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อนๆจ๋าแดดจัดเขาไม่ชอบนะคะ นี่อยากปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็ได้เลยนะคะเพื่อนๆบ้านไม่ลื่นโรยดาวเรืองคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆนี่ที่ปลูกแต่ผักเนาะไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลยนะคะ เร่งดอกนะคะพืชเขียวโตเร็วทันใจจ้า นี่พริกต้นนี้นะคะ ติดดอกนะคะเพื่อนจ๋าเตรียมติดผลแล้วนะคะ นี่ติดดอกนะคะ ทุกกิ่งทุกก้านเลยค่ะเพื่อนจ๋าตาดอกพริกนี่เต็มต้นกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า ลาดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าลาดรดเลย สำคัญนะคะ ทางดินค่ะเพื่อนจ๋าลาดรดเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ออกดอกเยอะๆสีสวยๆนะคะ สีเข้มๆนะคะ ดอกแน่นๆอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋านี่โป๊ยเซียนค่ะเพื่อนใช้สูตรนี้เลยนะคะลาดรดเลยค่ะเพื่อนๆฮอร์โมนแบบง่ายๆนะคะ นี่เร่งดอกเยอะดอกตึงค่ะเพื่อนๆจ๋า ลาดรดเลย มรกตค่ะปลูกไว้ในกระถางค่ะเพื่อนจ๋านี่อยากให้เขาเขียวๆใบใหญ่ๆใบมันๆนะคะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆทำได้เลยค่ะค่ะต้นหอมค่ะเพิ่งปลูกใหม่ๆค่ะเพื่อนจ๋านี่แก้อาการนะคะปลายใบหอมนะคะปลายใบเหลืองๆนะต้นกล้าเล็กๆก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆเรารู้สูตรนี้เลยค่ะ นี่ให้เพื่อนๆมาดูผลงานเลยค่ะแม่ก้อยลดสูตรนี้ไปนะคะสองวันค่ะเพื่อนๆจ๋าดู ถั่วค่ะถั่วฝักยาวค่ะจากใบเล็กๆใบหดๆนะคะใบโค้งงุ้มลงค่ะเขาเจอแบบมดดำค่ะเนี่ยโอ้โหใบใหญ่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยในกระถางเดียวกันนะคะยังมีคุณพริกค่ะ พริกค่ะโอ้โหนี่จากเหลืองๆเช่นกันค่ะตอนนี้นะติดดอกแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆสังเกตได้เลยค่ะใบเขียวเข้ม ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูอีกกระถางหนึ่งก็เป็นมะเขือนะคะเขียวเหมือนกันค่ะใบพืชนี่จะดูว่างามแล้วก็โตดีนะคะได้รับแร่ธาตุสารอาหารครบนะคะใบเขาต้องเขียวใบใหญ่ค่ะแล้วก็ติดดอกออกผลได้ดีค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะนี่แม่ก้อยลองแล้วนะคะใช้แล้วได้ผลดีค่ะเพื่อนๆเรารู้เลยค่ะ เราลดได้ทุกวันเลยนะสูตรนี้นะคะเร่งการติดดอกออกผลนะคะเร่งเขียวโตเร็วทันใจค่ะพืชใบเขียวใบใหญ่นะคะใบหนาใบมันค่ะ
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะต้นไหนไม่งามมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะอยากให้พืชของเรานะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะเพื่อนๆมีโอกาสก็ทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคน